안녕하세요 Rosé ค่ะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะทุกคน วันนี้ Rosé จะมารีวิวซีรีส์เกาหลีฟอร์มยักษ์ ทุนมหาศาลเรื่องใหม่ทาง Netflix ที่ได้ปล่อยมาท้ายปี 2021 ซีรีส์เรื่องทะเลสงัด หรือ The Silent Sea เป็นซีรีส์ไซไฟแนวลึกลับระทึกขวัญ ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชม พร้อมกับการเผยภาพโปสเตอร์และตัวอย่างของทะเลสงัดออกมาค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้เกาหลีไปถึงจุดที่สร้างซีรีส์อวกาศแล้วค่ะทุกคน ซีรีส์เล่าถึงปี 2075 เมื่อโลกเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง เนื่องจากภาวะขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ น้ำกลายเป็นสิ่งที่หายากบนโลก ทีมหัวกะทิจึงถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจพิเศษ ณ สถานีวิจัยบันแฮ ที่ถูกทิ้งร้างบนดวงจันทร์เมื่อ 5 ปีก่อน ขณะที่ค้นหาเบาะแสความอยู่รอดของมนุษยชาติ บรรดาสมาชิกก็กลับตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย และเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมากมายในอวกาศ และแล้วพวกเขาก็พบกับความลับที่ซุกซ่อนบางอย่างเข้า นำแสดงโดยนักแสดงมากฝีมือชั้นนำ อย่างแบดูนาจากซีรีส์ Kingdom และกงยูจากภาพยนตร์ Train to Busan และซีรีส์ Goblin ค่ะ Rosé ขอบอกเลยว่าเป็น FC ของนักแสดงทั้งสองคนนี้ เพราะเรื่องที่พวกเขาแสดงล้วนเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ การกลับมาครั้งนี้บอกเลยว่าปังมากจริงๆ โอปป้ากงยูคือหล่อมาก หล่อทุกมุม สมบทบาท สมการรอคอยมากเลยค่ะ มีโอกาสไม่ถึง 10% ที่ทุกคนจะรอดชีวิต ทั้งทีมยังต้องเสี่ยงชีวิต เพื่อค้นหาคำตอบที่จะเป็นทางรอดของมนุษยชาติ และทำภารกิจบนสถานีวิจัยนี้ให้สำเร็จ เนื้อเรื่องคือไม่สามารถคาดเดาได้เลยจริงๆค่ะ CG เรื่องนี้เต็มล้านไปเลย สมจริงมาก ตัดต่อเนียนไม่จกตา ทุ่มทุนสร้างแบบเน้น เกาหลีคือพัฒนาไปไกลถึงอวกาศแล้วค่ะทุกคน โดยทีมงานเรื่องนี้ใช้เวลาศึกษาและทำ Pre-Production ถึง 2 ปี เพราะเกาหลีเนี่ยไม่เคยมีดวงจันทร์เป็นฉากหลังในหนังหรือซีรีส์มาก่อน เลยต้องศึกษาอย่างหนักกับทางนาซา อยากให้ทุกคนมาชมซีรีส์คุณภาพดี มาร่วมลุ้นว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถกลับโลกอย่างปลอดภัยหรือไม่ พวกเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดจากวิกฤตครั้งนี้ได้อย่างไร มารับชมและร่วมลุ้นในซีรีส์ไปพร้อมๆกันค่ะ โดยเนื้อหาต่อไปนี้จะเป็นการสปอยซีรีส์นะคะ สถานีวิจัยบันแฮถูกปิดชั่วคราว เนื่องด้วยเหตุกัมมันตรังสีรั่วไหลเมื่อ 5 ปีก่อน ทีมหัวกะทิจึงได้รับมอบหมายภารกิจเสี่ยงตายให้ขึ้นไปยังดวงจันทร์เพื่อค้นหาทางรอดของมนุษยชาติ ประกอบไปด้วย ซงจีอัน นักชีวดาราศาสตร์ รับบทโดย แบดูนา ฮันยุนแจ หัวหน้าทีมการสำรวจอวกาศ รับบทโดยกงยู รยูแทซอก หัวหน้าวิศวกร รับบทโดยอีจุน ฮงกายอง แพทย์ประจำทีม รับบทโดย คิมซอนยอง กงซูฮยอก หัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัย รับบทโดย อีมูแซง พวกเขาได้รับภารกิจคือก่อนที่จะทำการปิดสถานีวิจัยจริงๆ จะต้องนำตัวอย่างสำคัญที่หลงเหลือในสถานีกลับมายังโลก เมื่อลงจอดที่ดวงจันทร์แล้วก็ต้องรีบทำภารกิจให้สำเร็จภายในเวลา 24 ชั่วโมง ซึ่งตัวอย่างที่พวกเขาจะต้องเอากลับมาต้องอยู่ในรูปของแคปซูลที่ถูกคิดค้นขึ้นมาให้รักษาอยู่ในที่ที่อุณหภูมิต่ำมาก เพื่อรักษาความปลอดภัยของสารที่อยู่ภายใน ถ้าแคปซูลมีความเสียหาย หรือระบบอุณหภูมิมีปัญหา พวกเขาจะต้องระวังเป็นพิเศษ ที่เก็บตัวอย่างที่คาดว่ายังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันมีทั้งหมด 3 ที่ เนื่องจากตอนเกิดเหตุสถานการณ์ในสถานีวุ่นวายมาก พวกเขาต้องนำตัวอย่างกลับมาอย่างปลอดภัย ทางองค์กรจึงต้องการตัวซงจีอัน นักชีวดาราศาสตร์ โดยให้การตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับเธอ เมื่อออกเดินทางไปสู่อวกาศขณะลงจอดก็พบว่ายานเนี่ยมีปัญหาขัดข้องทางเทคนิค อีกทั้งยังไม่สามารถติดต่อกับองค์กรการบินและอวกาศได้ ด้านหัวหน้าทีมจึงได้บอกให้ปลดยานเชื่อมต่อออก แต่ถ้าปลดยานเชื่อมต่อออกตอนนี้ องศาเข้าวงจรจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่เพื่อความปลอดภัยในการลงจอด พวกเขาจึงได้แต่ทำตามวิธีนี้เท่านั้น พอถึงคราวลงจอดจริงๆ ปรากฏว่ายานอวกาศลงจอดเฉียดฉิวเอียงจนเกือบตกหน้าผาซะงั้น ทำให้พวกเขาต้องรีบออกจากยานให้เร็วที่สุด แต่ประตูดันล็อกอยู่ เมื่อมีแรงสั่นสะเทือนทำให้กล่องบรรจุของหล่นไปกระแทกกระจกยานแตก ด้านซงจีอันจึงเกือบหล่นลงหน้าผา พวกเขาหนีตายออกมาจากยานได้อย่างเฉียดฉิว และเดินเท้าบนพื้นผิวของดวงจันทร์จนไปถึงสถานีวิจัยบันแฮได้ในที่สุด ขณะตอนถึงสถานีวิจัย ชุดนักบินอวกาศของพวกเขาก็ออกซิเจนเกือบหมด ลุ้นมากเลยค่ะ พอพวกเขาเข้ามาก็พบกับศพเจ้าหน้าที่ ที่ดูเหมือนว่าจะตายจากการจมน้ำ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่การจมน้ำค่ะ ค่าตัวเลขกัมมันตภาพรังสี ค่าดำรงชีวิตในสถานีก็อยู่ในระดับที่ดีหมด ตรงข้ามกับที่คำแถลงการของรัฐบาลบอกว่าสถานีถูกปิดตัวลง เพราะสารกัมมันตภาพรังสีรั่วไหล ซงจีอันก็เริ่มสงสัยถึงสาเหตุที่อยู่เบื้องหลัง และแน่นอนว่าการหาสารตัวอย่างไม่ได้หาได้ง่ายๆ ทำให้คนในทีมบางคนต้องเสียชีวิตลง อย่างซูชานที่พี่แกจะไปเก็บสารตัวอย่างข้างศพคนตาย ดันโดนละอองจากศพเข้าตาแบบไม่ได้ตั้งใจ ผลคือแคปซูลนั้นไม่มีสารตัวอย่างอะไรเหลือเลย ซ้ำยังทำให้พี่แกเนี่ยติดเชื้อโรคประหลาดนี้ อาการคือจะรู้สึกเหมือนจมน้ำ แล้วอ้วกออกมาเป็นน้ำอย่างแรงจนหมดตัว น้ำที่ไหลออกมาเนี่ยก็เป็นน้ำบริสุทธิ์ เชื้อไม่มีทางหาย น้ำจะออกมาเรื่อยๆ หมอฮงก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ จนสุดท้ายซูชานก็ได้เสียชีวิตไป น่าสงสารมากๆเลย ในส่วนของคนที่เหลือก็ต้องมาหาสาเหตุ และความลับที่องค์กรนี้ได้ปิดบังไว้ สรุปโรคนี้มีที่มาอย่างไร พวกเขาจะเอาตัวรอดได้อย่างไร แนะนำให้ทุกคนไปติดตามต่อได้ในซีรีส์ค่ะ คนสามารถรับชม The Silent Sea ได้แล้ว 8 ตอนรวด ดูแป๊บเดียวจบ มีฉากให้ลุ้นทุกตอน อีกทั้งบางฉากถึงกับยังชวนอึดอัด ซีรีส์ที่จะพาทุกคนไปสู่ดวงจันทร์ ทุกคนสามารถรับชมซีรีส์ได้แล้วทางแอปพลิเคชัน Netflix ที่เดียวเท่านั้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rosé ด้วยนะคะ มาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์เลย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ